ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 21 ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการตรวจเลือกทหารกองประจำการวันสุดท้ายประจำปี 2564 ในพื้นที่จังหวัดชัยภูมิค่ะ ที่หอประชุมอำเภอภักดีชุมพลจังหวัดชัยภูมิพลตรีชลิตบรรจงปรุผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 21 ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการตรวจเลือกทหารกองเกินเข้ากองประจำการวันสุดท้ายประจำปี 2564 อำเภอภักดีชุมพลจังหวัดชัยภูมิซึ่งมีชายไทยเข้ารับการตรวจเลือก 291 นายต้องรับราชการเป็นทหารกองประจำการ 61 นาย บรรยากาศการตรวจเลือกเป็นไปอย่างเรียบร้อยนะคะมีชายไทยที่มีหมายเรียกตามเกณฑ์เข้ารับการตรวจเลือกเป็นทหารกองประจำการทยอยเดินทางเข้ารับการตรวจเลือกอย่างต่อเนื่อง โดยหน่วยตรวจเลือกได้มีการคุมเข้มยกระดับมาตรการเฝ้าระวังป้องกันอย่างเคร่งครัดทุกคนที่เข้ามายังหน่วยตรวจเลือกจะต้องสวมหน้ากากอนามัยตรวจวัดอุณหภูมิเว้นระยะห่าง สำหรับกองทัพภาคที่ 2 รับผิดชอบพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือทำการตรวจเลือกทหารตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 20 เมษายน 2564 เว้นเพียงวันที่ 6 และวันที่ 12 ถึง 15 เมษายน โดยมีคณะกรรมการตรวจเลือกรวม 49 คณะสำหรับทหารกองเกินที่จะเข้ารับการตรวจเลือกประจำปี 2564 รวมจำนวน 117,666 นาย ต้องการรับเป็นทหารกองประจำการทั้งสิ้น 39,918 นายค่ะ